โรงเรียนบ้านสันติธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ขอนำเสนอกิจกรรมจิตศึกษาเพื่อส่งเสริมความปลอดภัย ระเบียบวินัย คุณธรรม และจริยธรรม กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้ามีดังนี้ค่ะ
รัฐ ฟ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล
น้องอนุบาลกับหลังหัน น้องอนุบาลเตรียมเคารพปหนึ่งเตรียมเคารพ
การไหว้เป็นวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทย อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมความรักความสามัคคีภายในโรงเรียน กิจกรรมบอดี้สแกนสามารถทำได้หลากหลายวิธี อาทิเช่น การยืนสมาธิ การนั่งสมาธิ เป็นต้น
ให้เราค่อยๆเหยียบแขนขึ้นไปประกบกันเหนือศีรษะครับ ท่าภูเขาท่าภูเขานะครับแขนตึงนะครับแขนตึงเข้าไปเสร็จแล้วยกแขนซ้ายขึ้น
กิจกรรมโยคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา อีกทั้งยังช่วยในการบริหารสมอง ทำให้สมองมีความสามารถในการจินตนาการได้ดีมากขึ้น มีสมาธิในการเรียน ช่วยบริหารจิตให้เชื่อมั่นในตนเอง และผ่อนคลายความเครียด
ได้สมาธิเก่งมาก ได้ความรู้
กิจกรรมจิตศึกษาหลังจากพักกลางวันมีดังนี้ค่ะ กิจกรรมบอดี้สแกน กิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนได้รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย โดยมีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนได้รู้สึกผ่อนคลาย ความรู้สึกผ่อนคลายจะช่วยในการเรียนรู้ได้ดีกว่าความรู้สึกเครียด
บันได ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กันไก่
กิจกรรม Brain Gym คือการพัฒนาสมองทั้งสองซีกให้มีการทำงานได้ดีมากขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การได้ยิน การมองเห็น และการจดจำ กิจกรรมชง เชื่อม ใช้ เป็นกิจกรรมกระตุ้นประสาท ให้นักเรียนได้คิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ได้จำลองสถานการณ์เกี่ยวกับจริยธรรม นักเรียนได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านประสบการณ์เหล่านั้น และสามารถนำไปประยุกต์บูรณาการกับชีวิตจริงได้ และสุดท้ายกิจกรรม เอ เอ อาร์ After Action Review เป็นกิจกรรมทบทวนหลังการปฏิบัติงานทั้งด้านความสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น โดยทุกคนร่วมกันสะท้อนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน